รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecooked แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ เข้าครัวทำอาหารกันเถอะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พลพรรคนักปรุง homecooked สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุง homecooked หนึ่งในพาสต้าที่หลาย ๆ คนชอบนะครับคาโบนาร่าซึ่งเราจะคุ้นเคยกับคาโบนาร่าสไตล์อเมริกันที่มีครีมนะครับ วันนี้เราจะมาทำอีกรูปแบบหนึ่งจะไม่ได้ข้นด้วยครีม แต่ข้นด้วยไข่และก็ชีสพาร์เมซานนะครับ แต่ที่พิเศษก็คือว่าเขามากับความหวานของน้ำและก็เนื้อของหอยลายครับ เส้นที่พลใช้วันนี้อยากจะนำเสนอมากชอบตัวนี้มากเพราะว่าอะไรครับ เพื่อนๆลองดูที่ตัวเนื้อสัมผัสของเขาก่อนนะครับ ถ้าเวลาเราใช้มือจับเนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าเส้นตัวนี้มีเนื้อสัมผัสที่สาก พิมพ์ที่ใช้กดตัวเส้นออกมาทำจากบรอนซ์นะครับ รุ่นนี้จึงมีชื่อว่าบรอนโซนะครับ เป็นรุ่นซูเปอร์พรีเมียมเส้นจะหนึบกว่าเดิม เกาะซอสได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ที่สำคัญตัวถุงที่เขาใช้บรรจุเนี่ยครับเป็นถุงที่ย่อยสลายได้ 100% นะครับ เดี๋ยวพลจะใช้เส้นสปาเกตตี้ตัวนี้นะครับ เราจะทำทั้งหมด 2 ที่นะครับ ชั่งออกมา 180 กรัม และแน่นอน อย่าลืมที่จะใส่เกลือลงในน้ำต้มเส้นด้วยนะครับ เราจะต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente ครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้เวลาอยู่ที่ 9 นาที และ 9 นาทีก็เพียงพอกับการที่เราจะเตรียมตัวซอสครับ ตัวเส้นของเราเดี๋ยวเราก็จะคนเป็นระยะนะครับ ในกระทะนะครับ น้ำมันมะกอกเล็กน้อยครับนำเบคอนใส่ลงไปครับ เราจะรวนให้เบคอนของเรากรอบดีนะครับ ในชามผสมนะครับในระหว่างนี้นะครับ เราจะใช้แต่ไข่แดงครับผมแยกไข่แดงเตรียมไว้นะครับ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปในไข่แดงนะครับชีสพาร์เมซานครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ อาจจะดูแห้งหน่อยยังไม่ต้องกังวลนะครับ พักไปก่อนครับ กลับมาดูที่เบคอนของเรานะครับ น้ำมันตอนนี้เริ่มออกมาแล้ว ปิดไฟก่อนนะครับ ตักเบคอนออกมาพักครับ น้ำมันที่อยู่ในกระทะนะครับจะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีน้ำมันที่ออกมาจากเบคอนด้วยนะครับตักน้ำมันออกนะครับให้เหลือเคลือบกระทะแค่ประมาณสักช้อนโต๊ะก็พอครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะบดกระเทียมใส่ลงไปครับปรุงรสน้ำมันด้วยพริกไทยนะครับ เกลือเล็กน้อยครับผัดน้ำมันให้พอหอมนะครับใส่หอยลายลงไปครับ ตามด้วยสาเกครับผม แล้วก็ปิดฝาเป็นเวลา2นาทีครับ หอยลายของเรานะครับ สุกดีแล้วครับปิดไฟเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเนี่ยครับกรองออกมาเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่มีไข่นะครับมีรสชาติหวานจากหอยลายแล้วก็มีชีสนะครับใส่ลงไปในกระทะครับเพื่อการทำงานที่ง่ายครับ เส้นของเราตอนนี้ครบ9นาทีแล้วนะครับตักออกมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เคล้า กับตัวครีมที่เราทำไว้ไม่ต้องเปิดไฟนะครับความร้อนจากเส้นเนี่ยจะทำให้ตัวซอสเขาข้นขึ้นเองครับถ้าข้นเกินไปเรารู้สึกว่าแห้งเกินไปนะครับเราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปเพิ่มได้ครับเดี๋ยวพลจะแกะหอยนะครับเนื้อหอยแล้วก็ใส่ลงไปเล็กน้อยส่วนที่เหลือก็จะใช้เอาไว้ตกแต่งจานเดี๋ยวเราโรยด้วยพาสเล่นะครับก็ลงจานได้แล้วครับ ง่ายๆเท่านี้เราก็จะได้คาโบนาร่าในอีกรสชาตินะครับเอาใจคนชอบความหวานของหอยลายครับ
ช่วงถัดไปนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาหารายได้เสริมออนไลน์กันครับกับเมนูกราโนล่าช็อกโกแลตครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร หนังสือแคนดี้แมน น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
หลายปีมานี้นะครับหลายๆคนเนี่ยหันมาขายขนมออนไลน์กันมากขึ้นนะครับเมนูยอดนิยมเนี่ยก็หนีไม่พ้นบราวนี่คุกกี้ครับวันนี้ก็เลยอยากจะเอาสูตรกราโนล่านะครับมาแชร์กันครับให้ทุกคนเอาไปทำขายออนไลน์เป็นรายได้เสริมได้ครับเพราะว่าเก็บได้นานอร่อยและยังได้ประโยชน์เต็มๆด้วยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะผสมตัวซอสไว้ก่อนเลยนะครับส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับอันนี้ผมใช้เป็นแบบไม่ฟอกสีนะครับใส่เกลือครับเล็กน้อยตรงนี้ใส่ไปแค่ให้มันตัดรสเฉยๆนะครับน้ำมันพืชครับน้ำผึ้งนะครับแต่งกลิ่นนะครับเล็กน้อยด้วยกลิ่นวานิลาครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวส่วนผสมที่ทำให้กราโนล่าของเรานะครับเป็นรสช็อกโกแลตนะครับก็คือผงโกโก้ทิวลิปนั่นเองครับผงโกโก้ทิวลิปนะครับทำมาจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกาครับก็มี3สีด้วยกันนะครับสีมาตรฐานสีเข้มแล้วก็สีดำครับแต่ละตัวก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปนะครับสามารถเอาไปทำได้ทั้งของคาวนะครับขนมหวานหรือแม้แต่เครื่องดื่มนับว่าเป็นผงโกโก้อันดับหนึ่งที่สาวกโกโก้หรือว่าโกโกริสต้าทุกคนเลือกใช้ครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นสีเข้มนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการคนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันดีนะครับก็จะได้กลิ่นทั้งวานิลานะครับโกโก้น้ำผึ้งนะครับพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตแผ่นลงไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะคลุกก่อนนะครับให้มันเคลือบโดยทั่วๆนะครับพอส่วนผสมคลุกกันแบบทั่วดีแล้วนะครับเราก็จะใส่เป็นถั่วลิสงครับอันนี้เป็นถั่วลิสงแบบที่อบสุกแล้วนะครับเพิ่มคุณค่านะครับด้วยงาขี้ม่อนนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากันอีกครั้งนะครับสูตรนี้นะครับผมใช้ผงโกโก้ทิวลิปปริมาณไม่เยอะนะครับก็จะได้สีอ่อนๆนะครับแล้วก็ได้กลิ่นหอมๆรสชาติช็อกโกแลตนะครับ ถ้าใครที่เป็นแบบว่าชอบจริงๆนะครับจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าจะต้องระวังเรื่องความขมเท่านั้นเองครับโอเคครับพอคนจนเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะเทใส่ถาดอบนะครับ อันนี้เราก็ทำการรองถาดอบเอาไว้ด้วยแผ่นรองอบนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือผมจะพยายาม เว้นช่องตรงกลางเอาไว้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ครับจะทำให้เวลาเราอบเนี่ยครับก็จะใช้ระยะเวลาน้อยลงครับเพราะความร้อนมันจะกระจายได้ทั่วกว่าจากนั้นนะครับเราก็จะนำเข้าอบนะครับในเตาอุณหภูมิ160 องศาเซลเซียสครับโปรแกรมไฟบนล่างครับเป็นเวลา30 นาที อันนี้ครบครึ่งชั่วโมงครับก็เอาออกมาแล้วก็วางพักเอาไว้นะครับให้หายร้อนก่อนเดี๋ยวพอมันเย็นลงนะครับตัวกราโนล่าของเราเนี่ยมันจะค่อยๆกรอบขึ้นครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้กราโนล่าของเราก็ เย็นสนิทแล้วนะครับก็จะ เอามาใส่ในชามผสมนะครับ โอเคครับผมก็จะพยายามกดนะครับให้มันไม่เป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะเพิ่มรสชาตินะครับให้มันมี texture แล้วก็มีเนื้อมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มความน่าสนใจด้วยช็อกโกแลตชิพครับก็ใช้เป็นช็อกโกแลตชิพของทิวลิปนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะจริงๆแล้วมันทนความร้อนพอสมควรนะครับแต่ว่าผมเลือกใส่ในขั้นตอนสุดท้ายที่มันไม่ร้อนแล้วนะครับจะได้แบบไม่เลอะมือครับเราก็จะใส่เป็นแบบผลไม้อบแห้งนะครับนี่ผมเลือกมาเป็นแบบกล้วยทอดแบบสุญญากาศนะครับ แล้วก็เป็นมะพร้าวอบแห้งครับเลือกใช้ผลไม้อบแห้งนะครับที่มีความแห้งจริงๆนะครับจะทำให้กราโนล่าของเราเนี่ยสามารถเก็บรักษาได้นานมากยิ่งขึ้นครับเราก็จะคลุกนะครับให้มันกระจายทั่วๆครับ กราโนล่าสูตรนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนผลไม้เป็นอย่างอื่น หรือว่าจะเพิ่มพวกธัญพืชเพิ่มถั่วเข้าไปก็น่าจะขายดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดยกะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมนหนังสือแคนดี้แมนผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์มาทำเค้กชิ้นเล็กๆนะครับสไตล์ฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าฟินองเซียหรือบางคนก็จะเรียกว่า financier นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับส่วนประกอบหลักอย่างหนึ่งของเขาก็คืออัลมอนด์ป่นแต่สำหรับสูตรนี้เราจะดัดแปลงให้อร่อยในรูปแบบที่แตกต่างโดยใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับก่อนอื่นนะครับเราจะนำเนยไปละลายครับหลังจากที่ละลายแล้วเนี่ยนะครับเราจะเคี่ยวต่อให้มีสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับการทำแบบนี้นะครับเรียกว่าการทำ brown butter ครับสิ่งที่เราได้ก็คือความหอมที่มีเอกลักษณ์นะครับจะมีมากเพิ่มขึ้นครับพอเนยละลายปุ๊บเขาจะมีฟองสีขาวๆลอยขึ้นมาบนหน้านะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราเรียกกันว่า milk solid นะครับอีกสักพักหนึ่งตรงฟองขาวๆเหล่านี้ครับจะจับตัวกันเป็นก้อนและหล่นลงไปที่ตรงก้นหม้อนะครับเราจะเคี่ยวต่อเล็กน้อยพอเจ้าตะกอนตรงนี้มีสีน้ำตาลอ่อนๆก็เรียกว่าใช้ได้แล้วครับกลิ่นจะหอมมากทีเดียวครับใช้ได้แล้วครับผมปิดไฟนะฮะแล้วเราก็นำออกมาพักครับส่วนประกอบที่ทำให้ฟินองเซียของเราแตกต่างจากสูตรทั่วไปนะครับนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับอย่างที่เราทราบคุณประโยชน์มากมายแต่ที่สำคัญเราต้องเลือกใช้ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดนะครับถูกหลักอนามัยวันนี้พลใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของไร่ทิพย์นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบนะครับเราจะเอาไปบดนะครับให้เป็นผงๆนะครับ ป่นดีแล้วเดี๋ยวพลจะเอาไปคั่วเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราคั่วนะครับในตัวถั่วนี่เขามีน้ำมันครับเราจะได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับสีก็จะเริ่มเปลี่ยนนิดๆนะครับอ่อนๆไม่ต้องให้เข้มนะครับใช้ได้แล้วครับปิดไฟครับผมคนอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยเขาลดลงหน่อยใส่ลงไปกับน้ำตาลไอซิ่งครับเสร็จแล้วนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์คนครับผม คนเสร็จแล้วใส่ไข่ขาวครับ วานิลาครับเกลือเล็กน้อยครับ ส่วนประกอบของเราเรียบร้อยแล้วครับ ปกติแล้วนะครับพิมพ์ของฟินองเซียนะครับจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะคล้ายๆกับทองแท่งนะครับแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าใครไม่มีนะครับเราสามารถใช้พิมพ์มัฟฟินขนาดเล็กหรือพิมพ์ขนมอะไรก็ได้นะครับที่มีไซส์ค่อนข้างเล็กเพราะว่าเค้กสูตรนี้เขาจะเป็นเค้กที่พอดีคำสองคำรับประทานนะครับโดยทั่วไปเราจะทาเนยที่พิมพ์แล้วก็ร่อนแป้งลงไปนะครับแล้วก็เคาะออกวันนี้พลมีวิธีง่ายๆนะครับเราใช้สเปรย์น้ำมันฉีดเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็เช็ดส่วนเกินนะครับด้านบน ใส่ลงไปประมาณ3/4นะครับ เราใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศานะครับ อบเป็นเวลา 12 นาทีครับ ฟินองเซียของเราสีสวยแล้วครับ เนื่องจากว่าตัวโดของเขาเนี่ยนะครับน้ำตาลค่อนข้างเยอะคือไอซิ่งนะครับมันจะทำให้ตรงขอบๆเนี่ยติดนิดเดียวแค่ใช้อุปกรณ์ครัวบางๆเนี่ยนะครับแค่แซะบริเวณรอบๆก็หลุดออกได้อย่างง่ายดายแล้วครับรับประทานอุ่นๆก็อร่อยนะครับหรือจะทานที่อุณหภูมิห้องก็อร่อยเช่นเดียวกันครับ เนื้อสัมผัสนะครับฉ่ำๆด้วยเนยใช้เวลาในการอบไม่นานตัวส่วนผสมที่เราใช้หยอดลงในพิมพ์เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถทำไว้ล่วงหน้าใส่ในถุงบีบได้ครับใช้เวลาอบเพียงแค่12 นาทีเท่านั้นลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทย เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพหนังสืออิตาดากิมัส ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ แป้งเค้กตาระฆัง แป้งเค้กคุณภาพสูงมาตรฐานสากล เอาใจคนชอบช็อกโกแลตละกันครับ เราจะมาทำเค้กที่มาด้วยกันถึง3 layer แต่ละ layer ก็มีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันไปครับช็อกโกแลตเค้ก3ชั้นครับเราจะเริ่มต้นจากการทำเค้กก่อนนะครับเตาอบ 180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนเตรียมพิมพ์เค้กขนาด 8 นิ้วนะครับรองด้วยกระดาษไขครับสูตรนี้ง่ายมากครับเราเอาของเหลวทุกอย่างเนี่ยผสมรวมกันแล้วอีกภาชนะนะครับก็เป็นของแห้งทุกอย่างตอนจบเราจะใส่กาแฟร้อนๆลงไปนะครับเพราะฉะนั้นของเหลวของเรามีอะไรบ้างครับมีโยเกิร์ตมีน้ำมันมีไข่และวานิลาครับ ตอนจบเราจะใส่กาแฟลงไปนะครับน้ำร้อนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผงกาแฟครับ คนให้กาแฟละลายนะครับ ในชามผสมนะครับเบกกิ้งโซดาผงฟูเกลือ น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดง และผงโกโก้แป้งเค้กสำคัญมากวันนี้พลใช้แป้งเค้กตราระฆังตัวนี้ครับต้องบอกว่าผลิตจากเมล็ดข้าวสาลีเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ผ่านขบวนการผลิตแบบพิเศษนะครับทำให้ได้แป้งเค้กคุณภาพเทียบเท่ากับแป้งเค้กของเมืองนอกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้มีลักษณะที่นุ่มเบาแล้วก็โปรตีนต่ำนะครับที่สำคัญเวลาที่เราเอามาทำเค้กเนี่ยเราจะได้เนื้อเค้กที่เนื้อ นุ่มฉ่ำไม่แห้งนะครับแม้ว่าเราทำเสร็จแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้เค้กของเราก็ไม่แห้งครับเราใส่ลงไปรวมกับของแห้งอื่นๆได้เลยนะครับเสร็จแล้วผสมของแห้งให้เข้ากันดีครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ส่วนประกอบของเหลวลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วนะครับส่วนสุดท้ายกาแฟร้อนครับแล้วก็คนต่ออีกครั้งครับ ส่วนผสมจะเหลวเล็กน้อยนะครับเป็น character ของเค้กตัวนี้ ไฟ 180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนอบ 30 นาทีครับ เค้กของเรานะครับหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วพลพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับหลังจากนั้นเราก็นำออกจากพิมพ์นะครับมาใส่ในวงแหวนนะครับหรือพิมพ์เค้กอีกพิมพ์หนึ่งก็ได้นะครับแต่เราจะล้อมด้วยกระดาษเล็กน้อยเพื่อเวลาที่เรานำออกจากพิมพ์เนี่ยครับเราจะทำงานง่ายขึ้นนะครับตอนนี้เค้กเย็นดีแล้วเราจะมาทำ layer ถัดไปเลยครับ layer ถัดไปของเราเป็นช็อกโกแลตมูสครับซึ่งตัวช็อกโกแลตมูสสูตรนี้นะครับจะเซตตัวได้ด้วย2อย่างครับเจลาตินและก็แป้งข้าวโพดครับแป้งข้าวโพดเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่เราสามารถใช้ทำอาหารและก็ใช้ทำขนมได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยพลใช้แป้งข้าวโพดของโคเน่ครับแป้งข้าวโพดโคเน่นะครับเป็นแป้งข้าวโพดที่คุณภาพดีนะครับคุณภาพพรีเมียมคุณภาพสูงแตกต่างจากแป้งข้าวโพดทั่วไปนะครับเวลาที่เรามาปรุงให้สุกเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ข้นใสนะครับแล้วก็ไม่คืนตัวครับที่สำคัญนะครับแป้งข้าวโพดตัวนี้ช่วยให้อาหารของเราเนี่ยมีเนื้อที่เนียนไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับนอกจากเราจะใช้ในการหมักเนื้อในการชุบทอดวันนี้เราจะใช้เป็นส่วนประกอบในการทำตัวมูสของเราครับก่อนอื่นนะครับเรามีน้ำสะอาดนะครับโรยผงเจลาตินลงไปนะครับเขย่าเบาๆนะครับแล้วก็พักให้ตัวผงเจลาตินของเราเนี่ยดูดน้ำเข้าไปนะครับใช้เวลาประมาณ5นาทีครับเราใช้ไข่แดงทั้งหมด2ฟองนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปตีให้น้ำตาลทรายละลายดีครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้แป้งข้าวโพดโคเน่ 25 กรัมครับคนให้เข้ากันดีนะครับ ตามด้วยนมสดครับ คนอีกครั้งนะครับ ยกขึ้นตั้งไฟครับผม แล้วก็กวนให้สุกนะครับ หลังจากที่คัสตาร์ดสุกนะครับ เราลดไฟกวนต่อครึ่งนาทีครับ เรียบร้อยแล้วปิดไฟครับ ยกออกจากความร้อน ตอนนี้เจลาตินที่เราแช่น้ำไว้นะครับ บวมดีแล้วใส่ลงไปทั้งก้อนแบบนี้เลยครับ คนให้ละลายดีครับ เมื่อเจลาตินละลายแล้วนะครับ ดาร์กช็อกโกแลตครับ กดให้จมลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นคนครับ เขาก็จะรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายใส่ชามผสมอีกใบนะครับ หล่อด้วยชามน้ำเย็นให้เย็นลงครับ และหลังจากนั้นเราก็จะตีวิปครีมให้ตั้งยอดอ่อนนำมาตะล่อมเข้าด้วยกันครับ ส่วนประกอบมูสของเรานะครับ มีทั้งแป้งข้าวโพด มีทั้งเจลาตินนะครับ ใช้เวลาในการเซตตัวไม่นานครับนำไปแช่เย็น 1 ชั่วโมงครับ สำหรับตัวช็อกโกแลตกานาชด้านบนนะครับ ส่วนประกอบเพียงแค่ 3 อย่างครับ เรามีดาร์กช็อกโกแลต เรามีวิปครีม แล้วก็มีเนยนะครับ เราจะนำครีมไปตั้งไฟครับ พอเขาเริ่มเดือด ยกออกจากความร้อน ใส่ดาร์กช็อกโกแลต คนให้เข้ากัน ใส่เนยก็เป็นอันจบเลยครับ นำกลับไปแช่ตู้เย็นอีก 1 ชั่วโมงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาพร้อมกันถึง 3 เนื้อสัมผัสนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเค้กที่ถูกใจสมาชิกทั้งครอบครัวครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ